สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Super Thanks ด้วยนะคะ คลิป random นี้มาในหัวข้อ ข้อความในใจของเขาที่อยากบอกให้คุณรู้ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ช่วยบอกด้วยเถอะค่ะ เช็คพลังงานของคุณ สิบ ใบนะคะ The Star Two of Pentacles Queen of Swords Queen of Cups Strength Ace of Pentacles Two of Cups สองถ้วย Nine of Pentacles Five of Cups Three of Pentacles ไพ่ Judgment ใต้ไพ่ พลังงานของคุณ คุณอาจจะเป็นคนในราศีกุม เป็นเพื่อนเก่าๆของกันและกัน และอันมองเห็นพลังงานของราศีสิงห์ ซึ่งคุณอาจจะเป็นธาตุลมมิถุนตุลกุม หรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ธาตุดิน มังกรพฤษภกัน พลังงานของคุณตอนนี้ คุณ มุ่งหน้าในการทำงาน คุณตั้งหน้าตั้งตาในการทำงาน เพื่อที่จะสร้างผลงาน บางท่านอาจมีการ สร้างผลงานจะได้ปรับตำแหน่งปรับเงินเดือน ปรับยศ ทำให้คุณ มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้น คุณจึงได้รับการ ได้รับการอวยยศ ประมาณนั้น ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้ว คุณก็มีเงินมีความมั่งคั่ง มากขึ้น คุณมี energy ของความ ร่ำรวย คุณรู้สึกชอบชีวิตในตอนนี้ รู้สึกมีความสุขกับชีวิต คุณไม่ได้เรียกร้อง ไม่ได้ใฝ่หา ไม่ได้ขาด ในเรื่องของ ความ เป็นอยู่ หรือไม่ได้รู้สึก เดือดเนื้อร้อนใจอะไร คุณมุ่งหน้าในการทำงาน และคุณก็มีความสุขดีในการทำงาน มีความสุขที่จะทำงานท่ามกลางเพื่อนๆ ท่ามกลางกัลยาณมิตรของคุณ แต่อันมองเห็นว่าคุณมีพลังงานเก่าๆ เป็นพลังงานของคนเก่าๆ คนที่คุณ มีความรู้สึกผูกพันกับเขาอย่างประหลาด อันมองเห็นถึงคนที่มีการ take action เคยมีการ take action ในความสัมพันธ์ เคยมีการพูดคุยกันบางบางท่านมีการคบกันอยู่แล้ว บางท่านมีการคบกันมาก่อน เห็นได้ชัดว่าคุณกับเขาเป็นคนที่ อยู่ในสังคม ในแวดล้อมเดียวกัน มีพลังงานของ การเป็นคนรู้จัก และทุกๆคนในสังคมก็อาจจะรู้จัก คนรอบๆตัวในที่ทำงานหรือคนที่อยู่ใน แวดวงครอบครัวของคุณ เพื่อนๆของคุณก็อาจจะรู้จักเขาคนนี้ด้วย คุณมีพลังงานของความรักความผูกพัน ถ้าบางท่านบางพลังงานยังไม่ได้มีการ คบหาดูใจกันอย่างจริงจัง อย่างเปิดเผยต่อสาธารณชน คุณก็มีพลังงานของความรู้สึกดี ความรู้สึกรัก ความรู้สึกชอบ เป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจลึกๆมานาน ที่คุณมีอยู่ในใจ แต่อันเห็นว่าพลังงานนี้คุณยังไม่ได้มีการแสดงออก คุณยังไม่มีการแสดงออกที่ชัดเจน ให้ใครๆได้รู้ว่าคุณรู้สึกดีกับเขาคนนี้ คุณอาจจะเก็บเอาไว้ในใจ เป็นความรู้สึก ลึกๆในใจ เป็นความรู้สึกที่ไม่อาจจะบอกใครได้ หรือคุณยังไม่แน่นอน ยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจกับ ความสัมพันธ์นี้ว่าคุณจะไปกันได้อย่างไร คุณจะไปกันได้ไหม บนความสัมพันธ์นี้หากจะต้องมีการเริ่มต้นขึ้น ทีนี้เรามาดูข้อความ ในใจของเขา คนที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ เขาจะมีพลังงาน ใกล้เคียงกับคุณ ตรงกับคุณไหม เรามาเปิดไพ่ ดูพลังงานของเขา ไพ่ Four of Swords สี่ไม้เท้า ไพ่ Knight of Swords อัศวินไม้เท้า ไพ่ Two of Swords สองไม้เท้า ไพ่ Seven of Swords เจ็ดไม้เท้า ไพ่ Judgment ไพ่ Five of Coins ห้าเหรียญ มีพลังงานของเลขห้า หรือคนที่มีการเกี่ยวข้องกับเลขห้า Ace of Coins มีพลังงานของเลขแปด คุณได้ไพ่แปดเหรียญ คนที่อยากจะบอกข้อความในใจให้คุณได้รับรู้ก็มีไพ่แปดเหรียญ Five of Swords มีพลังงานของเลขห้า มาถึงสองใบ คุณอาจจะมีเลขห้าอยู่ในอายุ The Sun หรือเกิดวันที่ห้าเดือนห้า หรือบางคน รู้สึก แบบนี้มาถึงห้าปีละ รู้สึก ในใจลึกๆ Justice ได้ไพ่เป็น Ace of Wands มีพลังงานของเลขแปดกับเลขห้า มาเป็นคู่นะคะ เลขแปดกับเลขห้าบวกกัน ได้สิบสาม เป็นพลังงานของ ราศีกัน ดาวพุธ คนที่เกิดในธาตุดิน พฤษภกันมังกร อันมองเห็นถึงพลังงานของเขา เขาดูอยากจะพยายามที่จะมาหาคุณ พยายามที่จะพาตัวเองนำพาตัวเองเข้ามาใกล้กับคุณ เหมือนกับเขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ อยากจะมีคอมมิตเมนต์กับคุณ อยากจะ มีการพูดคุย มีการทานข้าว มีการทำงานช่วยเหลือ หรือมีการเจรจาบางอย่างกับคุณ อันมองเห็นพลังงานว่ามีเลขห้ากับเลขแปด แปดกับห้า เป็นคู่ที่เป็นดาว ราหู และดาวพฤหัส เขาอาจจะเป็นคนในราศีกุม ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีธนู และมีพลังงานของเลขหนึ่ง อาจจะเกิดวันที่หนึ่งหรือเดือนมกราคม มีพลังงานของความเป็นผู้นำ แล้วคนนี้ก็คือเป็นคนที่ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง ไม่ว่าเขาจะพูดจาอะไร จะทำอะไร จะหยิบจับอะไร ก็ล้วนเป็นเงินเป็นทอง เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายรอบด้าน และมีมีมีพรสวรรค์ มีทั้งพรสวรรค์พรแสวงอยู่ในตัว เป็นคนที่เก่ง มีความสามารถฉลาดเฉลียวคนหนึ่ง พลังงานเขาดูมีการรอคอย เขารอคอยอยู่ เหมือนกับว่าเมื่อ สามปีห้าปีก่อน เขารู้สึกกับคุณยังไง ผ่านมา ห้าปี แปดปี เขาก็ยังรู้สึกกับคุณอย่างนั้น ยังมีความรู้สึกเดิมๆกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือจากเขาไปที่ไกลๆ หรือคุณอาจจะไปคบใครคนใหม่ๆ หรือคุณอาจจะหายจากชีวิตเขาไป แต่พลังงานของเขาก็คือคำว่ารอคอย เขายังคงปักหลัก ยึดโยงตัวเอง ยึดโยงหัวใจตัวเองเอาไว้ รอคอยคุณที่เก่า พลังงานเขาคือการรอ มีพลังงานของเลขห้า เลขเจ็ด เลขแปด อันมองว่าอย่างน้อยก็ห้าเดือน เจ็ดเดือน แปดเดือน หรือห้าปี เจ็ดปี แปดปี เขายังยึดโยงคุณอยู่ ในใจของเขาไม่เคยลืมเลือนคุณไปเลยนะคะ เขายังรู้สึกได้ถึงความรู้สึกต่างๆที่เก็บเอาไว้ให้คุณมากมาย เป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจลึกๆ อันอ่านพลังงานนี้แล้วอันรู้สึกอึดอัด มีความอึดอัดใจ หมายถึงว่ามีความอึดอัดที่ที่บอกไม่ได้ ที่พูดไม่ได้ ที่บอกความรู้สึกนี้ไปไม่ได้ ไม่สามารถจะบอกได้ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรเขาถึงไม่กล้าที่จะบอกคุณ ทั้งที่เขามีข้อความในใจของเขาที่อยากจะบอกให้คุณรู้มากมาย อันมองเห็นข้อความเป็นร้อยเป็นพัน ความรู้สึกมากมายที่อยู่ในในความคิดเขา ที่เขาเก็บซ่อนไว้ พลังงานของเขาคือการรอคอย รอคอยอย่างไร้จุดหมาย รอคอยอย่างสิ้นหวัง รอคอยอย่างไร้ความหวัง อันเห็นถึงความมั่นคงของคนคนนี้นะคะ เขาน่าจะเป็นคนในราศีธาตุดิน ราศีกัน มังกรพฤษภกัน หรืออาจจะมีพลังงานของคนธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ธนู แต่โชคดีที่ชีวิตเขาอันมองเห็นว่าเดี๋ยวเขาจะมีพลังงานที่จะได้พูด ที่จะได้สารภาพ ที่จะได้บอกความรู้สึกไป โชคชะตาจะเข้าข้างคนคนนี้ ทำให้เขาได้มีโอกาสบอก ให้เขาได้บอกความในใจกับคุณ ซึ่งเขาเก็บไว้มานาน อันเห็นถึงพลังงานที่เขาเก็บไว้มานานแล้วรู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกที่มากมายประเดประดังเต็มไปหมดจริงๆนะคะ อันรู้สึกหนัก หนักในความรู้สึกแล้วรู้สึกอึมครึมรู้สึก เหมือน อารมณ์น้ำท่วมปาก พูดก็ไม่ได้ ลืมก็ไม่ได้ เลิกคิดก็ไม่ได้ ให้อธิบายให้บอกก็ไม่ได้ เขาอึดอัด พลังงานของคนที่รอ รออย่างอึดอัด รออย่างไม่รู้ว่า ทิศทางความสิ้นสุดจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่อันเห็น The Sun The Sun กับ Justice โชคชะตาจะมาเข้าข้างเขาแล้วค่ะ คนคนนี้น่าจะอยู่ในชีวิตคุณหรือรู้จักคุณมาพอสมควร เดี๋ยวเรามาดูพลังงานต่อไปนะคะว่าระหว่างคุณกับเขา เขาจะมีโอกาสได้บอกความในใจที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ไหมคะ แล้วความในใจนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ห้าเหรียญ อันรู้สึกว่า เขาเริ่มจะเหนื่อยล้าแล้วนะคะ เขาเริ่มจะท้อถอย เริ่มจะเหนื่อยล้า เริ่มจะหมดแรงหมดหวัง เริ่มจะสิ้นหวังแล้วนะคะ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ อยากอยู่กับคุณไปนานๆ อืม แล้วทำไมเขาถึงไม่พูดกับคุณคะ เพราะอะไร ทำไมเขาถึงไม่พูดกับคุณ ไพ่ใบนี้พยายามออกมาถึงสองรอบค่ะ หกเหรียญ สองถ้วยค่ะ The Star สี่เหรียญ Strength The Moon ขออีกสองใบ ขอพลังงานอีกสองใบค่ะ สี่ไม้เท้า ราศีกัน ไพ่ เจ็ดไม้เท้า อันมองเห็นว่าตอนนี้ เขาน่าจะอยู่ในราศีกุม ธาตุลม มิถุน ตุลกุม มีพลังงานของ การเป็นเนื้อคู่ของคุณ และมีพลังงานของการเป็นผู้ให้ คนราศีกุมจะเป็นคนที่ ให้ เป็นคนที่เกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ เกิดมาเพื่อที่จะให้คนอื่นๆก่อน แต่ตัวเองมักจะ ไม่ได้รับ ความเป็นธรรมกลับมา จะไม่ได้รับสิ่งที่ตัวเองได้หยิบยื่นให้ผู้อื่นออก ได้รับสิ่งที่ตัวเองหยิบยื่นให้ผู้อื่นกลับมา แต่ว่าเขากลับมีความสุขที่ได้เห็น คนรอบๆตัวของเขา คนที่เขารัก คนที่เขาปรารถนาดีหวังดี มีความสุขที่ได้เห็นคนอื่นๆ รอบๆตัวมีความสุข เขาเป็นคนที่ชอบให้ มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เขาเองส่งพลังงานความรักมาให้คุณ อย่างล้นเหลือ เขาจ่าย ให้คุณในความสัมพันธ์ บางท่านอาจมีการเปย์ให้กัน มีการส่งดอกไม้ ส่งของขวัญเล็กๆน้อยๆ มาให้กับคุณ หรือมีการติดต่อพบปะพูดคุยคุณมาตลอดระยะเวลา อันมองเห็นว่าเขาเหนื่อย เขารู้สึกว่า อันนี้เป็นไพ่คล้ายๆกับไพ่ผู้ที่เป็น ยาจก เป็นขอทานอะไรแบบนี้นะคะ แต่พลังงานของห้าเหรียญนี่คือความเหนื่อย ความท้อ ความล้า ที่อันบอกว่าอันเห็นพลังงานเลขห้า เลขเจ็ด และเลขแปด ที่เห็นเลขห้า น่าจะเป็นพลังงานของเขาเนี่ยค่ะ เป็นคนในราศีกุมคนคนนี้ ที่รู้สึก เหนื่อยแล้ว สิ้นหวังแล้ว ตอนนี้รู้สึกท้อเหลือเกิน เหมือนกับ เขาได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง กับคุณมานานพอสมควรแล้ว แต่คุณไม่มีการ take action อะไรใดๆให้เขาได้เห็นได้รับรู้เลย เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาเริ่มจะไม่ไหว บางคนตัวเขาเองอาจจะเจ็บป่วย อาจจะอยู่ในภาวะของคนที่มีโรคประจำตัว หรืออาจจะเจ็บป่วย และมีการรู้มีการรู้สึกว่าหมดกำลังใจ รู้สึกเศร้า รู้สึกท้อ รู้สึกไม่ไหวในความสัมพันธ์ แต่เขาจะไม่ทำอะไรนะคะ เขาจะเลือกที่จะเงียบ แล้วก็เดินออกไปอย่างสิ้นหวัง เหมือนกับคนสิ้นหวัง เขาพยายามที่จะฝ่าฟันกับคุณมาตลอด พยายามที่จะบอกคุณให้รู้ว่าเขารู้สึกอย่างไร แต่เขาจะ take action ในเรื่องของการกระทำมากกว่ามากกว่าคำพูด คนคนนี้เป็นคนที่ชอบแสดงออกชอบชอบการกระทำ ชอบแสดงออกให้รู้ ชอบทำให้เห็นมากกว่าพูด เขาเก็บความรู้สึกนี้มานาน เลขเจ็ด อันทราบแล้วว่าเป็นพลังงานของระยะเวลา อย่างน้อยก็เจ็ดเดือนหรือเจ็ดปี ซึ่งพลังงานของเลขห้าอย่างที่อันได้อธิบายไปแล้วว่า ที่ได้อ่านไพ่ไปแล้วว่า เขามีความเหนื่อย เขามีความรู้สึกไม่ไหว เขาเหนื่อยล้ามากในตอนนี้ เขาอาจจะมีโรคประจำตัว อาจจะไม่แข็งแรง เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยแล้ว เขาทำทุกอย่าง เขาพยายามบอกคุณก็แล้ว อธิบายก็แล้ว แสดงออกก็แล้ว พูดก็แล้ว นิ่งก็แล้ว เถียงก็แล้ว ทะเลาะกันก็มี คุยกันก็มี อันมองว่าคุณเป็นคนที่รู้จักกัน อยู่แล้ว ในประมาณหนึ่ง ในระดับหนึ่ง เขาแสดงออกทุกอย่างแล้ว แต่คุณก็ยังเฉยใส่เขา คุณอาจจะเป็นคนในราศีสิงห์ ธาตุไฟ เมษ สิงห์ธนู มีภาวะความเป็นผู้นำและมีความอ่อนโยนอยู่ในตัว มีทั้งความอ่อนโยนและความเข้มแข็ง คุณให้พลังงานเขาที่เป็น เดอะมูน เป็นพลังงานของความคลุมเครือ เป็นความคลุมเครือที่คุณไม่แสดงออกให้ชัดเจนว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา บางท่านอาจจะเกิดในราศีพิจิก ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อาจจะอยู่กันคนละประเทศ คนละจังหวัด คนละภูมิภาค หรือคนละประเทศต้องเดินทางข้ามน้ำ ข้ามทะเล ข้ามภูเขา ส่วนตัวเขาเองเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ เขาก็เห็น เขาก็อยากเห็น อยากให้คุณมา มาแสดงออกให้ชัดเจน มาเป็นครอบครัวกับเขา บางท่านอาจจะเป็นคนในราศีกัน ลัคนากัน เกิดเดือนกันยายน พลังงานของราศีมังกร พฤษภ ราศีกัน เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ แต่คุณดูนิ่ง คุณใช้ความนิ่ง คุณใช้ความคลุมเครือกับเขามาโดยตลอด ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขาล้า เขาไม่รู้จะไปต่อกับความสัมพันธ์ยังไง ทั้งที่เขามีความรักให้คุณมากมาย ตลอดมา ไม่เคยเปลี่ยน บางท่านอาจจะเป็นพลังงานของความรักระยะไกล หรือความรักใน long term ความรักที่มีระยะยาวแล้ว สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ในตอนนี้ก็คือ เขาเหนื่อย เขาสู้มาเต็มที่แล้วในความสัมพันธ์นี้ เขาทำทุกอย่าง เขาพยายามที่จะเอาชนะความรู้สึกคุณทุกอย่าง พยายามที่จะต่อสู้กับความท้อแท้ในจิตใจที่เขามี พยายามที่จะทำตัวเองให้ ให้เท่าเทียมกับคุณ ให้มีศักดิ์ศรี มีหน้าที่การงาน มีความคิด มีสติปัญญาเท่ากับคุณ เขาใช้ทุกการกระทำทุกคำพูดแสดงออกให้คุณได้รับรู้ไปทั้งหมดแล้ว แต่คุณเองก็ยังดูอยู่ในที่ของคุณ คุณก็ยังอยู่ในที่ของคุณยังไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึก คุณอาจจะเป็นคนในราศีสิงห์ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีพิจิกธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คุณอาจจะอยู่ห่างไกลกัน ด้วยหน้าที่การงานระยะทาง อาจจะอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศ คนละภูมิภาค เขาบอกว่าเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ เขารอคุณมาเนิ่นนาน และคุณเองก็เฉย นิ่งใส่เขามาเนิ่นนาน คุณอาจจะเกิดราศีกันลัคนากัน เกิดเดือนกันยายน หรือธาตุดิน มังกรพฤษภกัน เขาอยากจะเป็นคนรักของคุณ อยากจะเป็นคนที่คุณเลือก อยากจะเป็นคนที่คุณตามหา เขาอยากบอกคุณว่าเขารักคุณมานานแล้ว เขาเก็บคุณไว้ในหัวใจมาตลอด เขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณเป็นคนเดียวที่เขาทำทุกอย่างได้เพื่อคุณ เขารอได้ เขารอให้คุณชัดเจนกับเขาได้ แต่เขากลัวว่าเขาอาจจะอยู่รอคุณไม่ไหว อาจจะต้องมีการล้มป่วยหรือมีการเดินทางเกิดขึ้นกับเขาในเร็วๆนี้ ว่าด้วยเรื่องของการงานและหน้าที่ ซึ่งเขาเองก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงหนีพ้น ความรู้สึกของเขาอาจจะเป็นคนในราศีกุมก็เป็นได้ ราศีกุมซึ่งเป็นคู่ของคุณ เขาอยากจะบอกคุณ เขาเป็นผู้ให้คุณมาตลอด เขาให้ในความรักมาตลอด เขาอยากจะอยู่กับคุณไปนานๆ ไปจนมีลูกมีหลานด้วยกัน ไปจนมีครอบครัวด้วยกัน อาจจะเป็นเรื่องเล่าในครอบครัวของลูกของของหลานต่อไปในอนาคต เขาอยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณไปจนถึงบั้นปลายของชีวิต แต่เขารอแค่คุณ ถ้าคุณไม่ให้โอกาสเขา เขาก็คงไม่สามารถรักใครได้เท่าคุณ เขาคงไม่สามารถจะเริ่มต้นใหม่กับใครได้ คงจะไม่มีใครที่ทำให้เขารักได้เท่าคุณ ค่ะ นี่เป็นข้อความในใจของเขาที่อยากบอกให้คุณรู้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ